พี่น้องจ๋าตอนนี้นะคะ แอนกำลังจะไปตลาดซื้อผักนะ มาทำซุปเนาะวันนี้ไม่ได้ไปทำงานนะคะ เนื่องจากว่าไม่สบายนะคะ ไม่สบาย แล้วก็อยากจะลองดูด้วยว่าแบบไลฟ์สดข้างนอกนะคะ สัญญาณจะโดนตัดหรือเปล่านะ ก็ต้องลองดูนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ที่เข้ามาแล้วนะ เดี๋ยวให้ดู ตอนนี้บรรยากาศที่นี่ก็จะแบบแห้งแล้งนิดนึงนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยสะอาด เพราะว่ามันเป็นช่วงผลัดเปลี่ยนระหว่าง winter แล้วก็สปริงนะ เข้ามาแล้วพี่น้องจ๋าฝากกดไลค์นะ เป็นกำลังใจให้แอนด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูในตลาด We buy the way back or we
Said you want to eat first.
Yeah, okay. สวัสดีค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศนะ อากาศวันนี้ก็ไม่หนาวเด้พี่น้อง ไม่หนาวนะคะ ทุกคนอากาศประมาณ 6-7 องศา แถมยังมีแดดด้วยนะคะ ทีแรกตั้งใจว่าจะไม่ออกมาข้างนอก แต่รู้สึกว่าออกมาเดินออกกำลังกายดีกว่า สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีคุณหน่อยด้วยนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นไลฟ์สดข้างนอกนะคะ ครั้งแรก ลองดูอินเทอร์เน็ต ลองดูระบบอะไรหลาย ๆ อย่าง ว่ามันจะโอเคไหมนะคะ มันจะเสถียรหรือเปล่า เพราะว่าอย่างที่รู้ๆนะคะ ที่นี่มีการระงับนะคะ ไม่ให้ใช้โซเชียลหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube นะคะ ต่าง ๆ นานา เพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นการลองนะคะ เดี๋ยวไลฟ์สดนอกบ้านรอบหน้า ก็คงจะได้แบบไปเดินเที่ยวเดินดูบรรยากาศมอสโกด้วยกัน ยังไม่ถึงตลาดนะคะ ตลาดก็ไม่ไกลหรอก เดินไปนี่ก็ข้ามสะพานนะ ลงใต้ดิน แล้วก็ถึงนะคะ ตลาดจะอยู่ใกล้ๆสถานีรถไฟ ที่นี่นะคะ ส่วนมากๆเลย คนจะใช้ขนส่งสาธารณะนะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะสะดวกกว่า รถยนต์ส่วนตัว แต่ว่ารถยนต์ส่วนตัวคนก็ใช้เยอะ แต่ว่าที่แบบคนให้ความนิยมที่สุดก็จะเป็นเมโทรนะคะ เพราะว่าง่ายต่อการไปทำงานนะ สะดวกสบาย ไม่ต้องแบบรอรถติดอะไรอย่างเงี้ย ที่นี่เขาจะดีหน่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นทางม้าลายแบบมีไฟฟ้าแบบเนี้ย เราก็ต้องรอนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นทางม้าลายที่ไม่มีไฟฟ้า เราก็สามารถข้ามได้เลยนะคะ รถจะเป็นฝ่ายหยุดจอดให้เราเดินข้าม จะต่างจากเมืองไทยนะ เมืองไทยต้องแบบว่าก้มหน้าก้มหลังนะคะ ก้มหน้าก้มหลังพี่น้อง ซั่วสิได้ข้าม อยู่พัทยาคือกัน คันหม่องใดบ่มีไฟ ไฟให้คนย่างข้ามนี่ แยงซ้ายแยงขวาแล้ว เขาก็บ่จอดให้เฮาพี่น้อง แต่ว่าที่นี่นะ ถ้าเกิดว่าเป็นทางม้าลายที่ไม่มีไฟเตือนแบบนี้นะ เราสามารถข้ามได้เลย
You show people Lenin.
อือฮะ
It's Soviet Union inside.
Yes, yes.
No, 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 you show. You show it's Soviet Union leader.
ได้แม่นนั่น proud to represent เนาะ โอ้ย
Lenin.
สวัสดีจ้า จะกลับมาไทยอีกเมื่อไหร่ครับ
Пошли зелёный.
น่าจะเดือนมิถุนาค่ะนะคะ ระวังรถด้วยน้องแอน ขอบคุณค่ะนะคะ หนาวไหม วันนี้ไม่หนาว วันนี้ 6-7 องศานะคะ มีแดดเพิ่มมาด้วยก็ยิ่งอุ่นขึ้นมา ปีนี้น่ะ มันแปรปรวนหลายอย่างนะ ปกติน่ะ หิมะน่ะ มันจะหมดประมาณเดือนเมษา แต่ว่าเนี่ย มันหมดตั้งแต่ต้นเดือนมีนาแล้วนะคะ ตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาแล้ว หญ้ากำลังจะขึ้น เดี๋ยวนะคะ ฤดูใบไม้ผลิก็กำลังจะมา เพราะว่าใบไม้กำลังจะเริ่มผลิแล้ว หลังจากนั้นก็จะเป็นช่วงซัมเมอร์นะคะ หลังจากใบไม้ผลิเต็มที่ ที่นี่น่าเที่ยวมากนะ ช่วงซัมเมอร์ มีสถานที่หลาย ๆ ที่หลาย ๆ เมือง น่าไปเยี่ยมเยือนนะคะ แล้วก็ถ่ายรูป ที่ไหน มอสโกประเทศรัสเซียจ้า นะคะ มอสโกประเทศรัสเซีย สวัสดีทุกคนนะคะ ขอกำลังใจคนละไลค์ได้ไหม ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอนหน่อยนะคะ ตลาดที่นี่นะคะ ส่วนมากจะอยู่ในอาคารซะส่วนใหญ่นะคะ แต่ก็จะมีตลาดที่อยู่นอกอาคารอยู่ เพราะว่าอากาศส่วนมากที่นี่มันจะเย็นเนาะ ตลาดที่อยู่ข้างนอกอาคารบางทีก็อาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ โอ๊ย ขอบคุณค่ะ
Прислали деньги.
ขอบคุณมากๆ นะคะ ขอบคุณมากๆ เลย
Канал мертвый, а те деньги
สำหรับซุปเปอร์สติ๊กเกอร์นะคะ 69 บาท
You tell them it's how real people live, not how they see in a, like documentaries on TV.
ได้ค่ะ เดี๋ยวแอนจะพาเดินไปดูถึงตลาดเลยนะคะ หายไปนานมากเลย ใช่ค่ะนะคะ ก็ โดน <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ โดนไอ้พลัง ไม่ใช่พลังหรอก โดนแบบว่ากลุ่มคนเล่นโซเชียลบางคนนะคะ แบบว่าทำให้รู้สึกแบบไม่ค่อยดี แอนก็เลยหายไป แต่ว่าตอนนี้กลับมาแล้วนะคะ กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้อาคารบ้านเรือนนะคะ ส่วนมากเนี่ย จะเป็นอาคารตั้งแต่สมัยสหภาพโซเวียตทุกคน บางคนอาจจะมองว่าสหภาพโซเวียตเมื่อก่อนคงจะเป็นแบบว่าคอมมิวนิสต์อะไรอย่างเงี้ย มันก็ใช่นะคะ แต่ภายในลึกๆ ตอนที่เขาเป็นสหภาพโซเวียตนะ มันมีเรื่องราวดีๆ หลาย ๆ อย่างนะ ที่เขามอบให้ประชาชนของคนประเทศนี้นะ เนี่ย อาคารที่ทุกคนเห็นเนี่ยที่มีอยู่ประมาณ 4 ชั้น 5 ชั้นเนี่ย ส่วนมากน่ะ รัฐบาลน่ะทำแจกหมดเลยนะ อันนี้ бесплатно เนาะฟรีใช่ไหม
Что?
Government give free.
Parking?
No, building ไหม same same อันนะ
No, government of Soviet Union gave free to all people.
Yes.
Now you have to buy.
No, I mean before. I talking about Soviet Union before.
But you had to work on a factory.
เมื่อก่อนนะคะเขาจะสร้างแล้วก็ให้ฟรีนะคะสมัยโซเวียตนะ สมัยปัจจุบันคือต้องหาเอง Now it's people still like giving.
Не ходи по газону.
ฮะ
You shouldn't walk on the ground.
Yeah, I know. Now people still giving for free.
If you have like 10 children, they will give for free.
ตอนนี้นะคะ ยังคงให้ฟรี แต่ว่าต้องมีลูกนะคะ 10 คนขึ้นไป รัฐบาลก็จะมอบห้องให้ฟรีนะคะ ส่วนมากที่นี่จะไม่ใช่เป็นห้องสตูดิโอนะคะ จะเป็นแบบว่า
Wait, I will go pull up.
จะเป็นอพาร์ตเมนต์แบบสามล็อกอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นแบบสตูดิโอแบบติดกันหนึ่งสองสาม สามช่องใกล้ๆสวัสดีทุกคนนะคะ ทักทาย say hi ไม่เจอกันนานเนาะนะคะ ไม่เจอกันนานมาก ขอนะคะ ขอไลค์คนละไลค์ได้ไหม ใครที่รับชมอยู่นะคะ หรือว่าใครที่รับชมย้อนหลังนะ อย่าลืม เป็นกำลังใจให้แอนด้วยนะคะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
I just start and your job is to hold.
โอเค
No, hold, no, hold and look what you're doing.
I know.
Be full frame. Ну что, Гречневый, надо проверить силовые курьеры Яндекс.Еды. Давно не делал этого, давайте.
<laughs> พี่ซ่าให้ถ่ายวิดีโอให้ทุกคน
Вешу 98.
เดี๋ยวเรามาเดินต่อ แต่ละจุดนะคะ แต่ละ area นะเขาจะมีสนามเด็กเล่น สนามออกกำลังกายนะ ให้ทุกที่ทุกจุดนะคะ สวัสดีนะคะ มาค่ะ มาค่ะ ดูบรรยากาศไปด้วยกัน แอนคิดว่าเสียงสัญญาณคงโอเคไหม เพราะว่าเป็นการไลฟ์สดนะคะ นอกบ้านครั้งแรก อย่างที่รู้นะคะ ที่นี่โดนปิดกั้นนะคะ ไม่ให้ใช้ Facebook YouTube แล้วก็โซเชียลหลาย ๆ อย่าง อันนี้แอนก็พยายามนะคะ ใช้ช่องทางหลีกเลี่ยงนะคะ หลบหลีก เพื่อที่จะแบบว่าสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติ เราไม่สามารถที่แบบจะปฏิเสธได้เลยนะทุกคนว่าสมัยนี้เราอยู่โดยไม่มีโซเชียลมีเดียไม่ได้อะไรเงี้ย มันกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราไปแล้ว เออ สวัสดีค่ะ ชัดแจ๋วขอบคุณค่ะนะคะ สำหรับใครนะคะ อยากไปติดตามแอนเพิ่มเติม ก็นะคะ เข้าไปติดตาม follow ได้นะคะ ที่ Facebook นะคะแอนสาวอุดร แล้วก็Facebook แอนอีสานรัสเซีย แล้วก็เพจแอนสาวอุดรนะคะ ทุกคนขาเนาะ Facebook จะมีคนติดตามอยู่ประมาณ 110,000 นะคะ ส่วนเพจแอนสาวอุดรคนติดตามตอนนี้ก็ประมาณ 80,000 นะ ก็เข้าไปให้กำลังใจติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ได้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้ไลฟ์สดนะคะ แอนก็จะเน้นไลฟ์สดผ่านช่องทาง YouTube นะคะ เป็นหลัก ข้างหน้านะคะ เขียวๆ นั่นคือสถานีนะคะ สถานีรถไฟ ตรงบริเวณโซนนี้ก็จะเป็นสถานีรถบัสที่จะกระจายนะคะ ผู้คนไปตามจุดหมายปลายทางต่างๆ เพราะว่าส่วนมากบางทีคนก็มาจากเส้นข้างนอกนะคะ เพื่อที่จะมาขึ้นรถไฟเข้าไปทำงานนะคะ ในเมือง ไปยมไปยม ต้องรีบเดินนิดนึงนะคะ เพราะว่า ขี้เกียจรอสีเขียวถัดไป สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เวลาช้ากว่าไทย 4 ชั่วโมงค่ะนะคะ ช้ากว่าเมืองไทย 4 ชั่วโมง แอนต้องขอโทษด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเดิน มันอาจจะมีแบบว่า สั่นไหวไปมาอะไรอย่างเงี้ย เออ นี่เขาก็ขายผัก ขายลูกพลับ ขายไข่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตลาดตรงโน้น อันนี้ก็เป็นตลาด
I need this newspaper to review. I will put it.
Close it.
You tell them that it can lost the signal.
ทุกคนค่ะข้างในอาจจะแบบสัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เออ Иди сюда.
Stream online.
อย่าเดี๋ยวเดี๋ยวแอนจะพาดูตลาดแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้ตลาดข้างนอก เมื่อกี้สัญญาณเน็ตขาดไปนะคะ นี่ มีคนมานั่งขายของ ไป นี่นะพาเดินดู เขาก็ขายชีสนะคะ ขายอะไรต่างๆ มีผัก มีนั่นนี่นี่คือตลาดที่อยู่ข้างนอก เสื้อผ้าก็มีนะคะ อยู่ด้านใน ผลไม้ นี่นะคะ มีมะม่วง มีแอปเปิ้ล
Already forgot what
มีหลายอย่าง
Carrot.
นี่ สวัสดีทุกคนนะคะ นี่ ออกมาซื้อผลไม้เยอะ
Ah, you want to eat first? I forgot.
Конечно. I just show people around.
Yeah, it looks better now.
Yep.
They clean a little bit. Because season started.
อือหือ
Пописать моя
Что, моя хорошая?
โอเค ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ ตลาดเนาะ เดี๋ยววันหลังแอนจะพามาเดินใหม่นะ เดี๋ยวขออนุญาตเดินไปซื้อของต่อก่อนนะคะ วันนี้แบบไลฟ์สดนานไม่ได้เพราะว่าไม่สบายด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาอยู่แล้วก็รับชมนะคะ เป็นเพื่อนกัน ไว้เจอกันใหม่เด้อทุกคน สวัสดีค่ะ
Китергә кәрәк ине.